ครับผมก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกๆท่านเลยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ2สัปดาห์หลังจากสัปดาห์ที่แล้วงดไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับมังงะวันพีชตอนที่ 1038 คิด& ลอว์ปะทะบิ๊กมัมก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อเรื่องหลักนะครับก็จะมีหน้าปกเรื่องสั้นเข้ามาคั่นก่อนด้วยนะครับโดยชื่อเรื่องนะครับมีชื่อว่าเจอมาดับเบิลซิกกับบันทึกการเดินเรือแบบไร้ความรู้สึกฉบับที่ 3 นะครับนิจิและยงจิโดนจับตัวอยู่ที่ช็อกโกแลตทาวน์บนเกาะโกโก้นะครับโดยเราเห็นว่านิจิและยงจิอยู่ในหนังสือจากพลังของมงดอโดยหนังสือเล่มดังกล่าวตั้งอยู่กลางเมืองมีโอเว่นนั่งคุ้มกันหนังสืออยู่ด้านหน้าด้วยนะครับขณะที่ผู้คนเดินผ่านไปมาก็มองภาพดังกล่าวด้วยนะครับทั้งนี้เราเห็นพุดดิ้งที่มองหนังสือดังกล่าวเช่นกันด้วยท่าทีที่เป็นกังวลอยู่ด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปเริ่มต้นฉากแรกก็จะมีการเล่าเรื่องก่อนเช่นเคยเลยนะครับท่ามกลางเพลิงร้อนละอุเปิดตอนขึ้นมานะครับก็อยู่ในสถานที่ภายในปราสาทชั้นที่ 3 นะครับโดยในตอนนี้เราเห็นว่าการต่อสู้ของฟุคุโรคุจูกับไลโซก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับและเราจะเห็นได้ว่าณสถานที่ดังกล่าวที่ใช้ในการต่อสู้นะครับในตอนนี้ไฟลุกท่วมทั้งชั้นไปแล้วนะครับด้านของฟุคุโรคุจูนะครับในตอนนี้ก็เริ่มติดไฟแล้วด้วยนะครับแต่ร่างของไลโซนะครับจะหนักหน่อยเพราะว่าในตอนนี้ตัวของเขาเองนะครับไฟลุกท่วมตัวไปแล้วนะครับทั้งสองคนก็ยังคงไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายรอดพ้นจากคาถาพัฒนาการของตัวเองไปนะครับและเราก็จะได้ยินเสียงของผู้คนที่กำลังพากันวิ่งหนีออกจากชั้นดังกล่าวด้วยนะครับไฟคลอกแล้วทางด้านของฟุคุโรคุจูนะครับที่กำลังต่อสู้อยู่กับไลโซ คลายวิชาเจ้าสักทีเซ่ไลโซไม่งั้นเราตายกันทั้งคู่แน่ทางด้านของไลโซนะครับเขาไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้นเขายังทนความร้อนจากไฟโดยที่ไม่มีท่าทีเสียสมาธิแต่อย่างใดเลยนะครับ จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ภายในปราสาทชั้นที่2นะครับโดยในตอนนี้เราเห็นว่ากลุ่มซามูไรกลุ่มหนึ่งนะครับกำลังถูกไฟขังเอาไว้ทำให้พวกเขานะครับไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ไปนอกปราสาทเร็วทางตันนี่หว่าแบบนี้จะหนีไปไหนได้แล้วตรงจุดที่พวกซามูไรกลุ่มนี้กำลังยืนอยู่นะครับเพดานที่เกิดรอยร้าวกำลังจะถล่มลงมาใส่พวกเขานะครับเพดานจะถล่มลงมาแล้วแต่จู่ๆนะครับจินเบเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับและเข้ามาแบกเพดานเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเมื่อพวกซามูไรกลุ่มนี้เห็นอย่างนี้นะครับเจ้าคือหนึ่งในกลุ่มหมวกฟางจินเบที่ได้ยินอย่างนี้นะครับมัวทำอะไรอยู่รีบออกไปจากปราสาทซะทำไมไฟมันลามเร็วขนาดนี้เนี่ยถ้าตายในการรบก็ยังพอว่าแต่ขืนปล่อยไว้แบบนี้คนได้ตายเพราะโดนไฟคลอกกันเป็นเบื่อแน่ จากนั้นเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ห้องแสดงดนตรีนะครับโดยในตอนนี้เราเห็นว่ากลุ่มซามูไรต่างพากันวิ่งหนีออกมาจากที่ที่บิ๊กมัมกำลังต่อสู้กันอยู่นะครับอย่าเข้าไปใกล้บิ๊กมัมนะหนีไปให้ห่างๆจากการต่อสู้ของพวกนั้นซะแล้วเราก็เห็นด้วยว่าทางด้านของชอปเปอร์นะครับก็ยังคงอยู่กับคุณหมอเผ่ามิงมิยากิและก็ทริสตันนะครับโดยพวกเขาทั้ง3นะครับก็กำลังยืนมองเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นอยู่ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเราเห็นว่าคุณหมอเผ่ามิงทั้งสองรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าจู่ๆชอปเปอร์เขาก็รู้สึกแปลกๆกับร่างกายของตัวเองนะครับเหวอคุณหมอชอปเปอร์โอ้อะไรกันนี่โอ้ ว้าและในตอนนี้นะครับเราเห็นว่าชอปเปอร์เขาคืนสภาพปกติไปแล้วนะครับคุณหมอมิยากิเทียนอย่างนี้โล่งอกไปทีดีนะที่ความเสี่ยงจากร่าง monster มีแค่นี้ชอปเปอร์ที่รู้ว่าตัวเองคืนสภาพปกติไปแล้วนะครับคืนร่างเดิมแล้วผลข้างเคียงคือตัวจะหดเล็กแล้วก็อ่อนแอลงสินะแต่เรื่องนั้นไว้ก่อน ในขณะที่กำลังพูดอยู่นั้นนะครับจู่ๆชอปเปอร์เขาก็รู้สึกตกใจขึ้นมานะครับมิยากิฉันเป็นห่วงโซโลจังเลยอ๋อเรื่องยานั่นสินะครับนายบอกว่ายานั่นจะช่วยให้โซโลฟื้นตัวอย่างด่วนได้แต่ก็ต้องแลกด้วยการรับความบอบช้ำเป็นเท่าตัวใช่ไหมล่ะป่านนี้จะสู้ชนะหรือยังนะเดิมทีเขาก็บาดเจ็บสาหัสจนขยับไม่ได้อยู่แล้วถ้าบวกความเจ็บไปอีกเท่าตัวแล้วก็เมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับชอปเปอร์เขาก็มองขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับและตะโกนส่งเสียงขึ้นไปบนดาดฟ้านายคงจะไม่ตายหรอกนะโซโล จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่นอกปราสาทกันบ้างนะครับโดยในตอนนี้นะครับเราเห็นว่าโซโลได้สติขึ้นมาแล้วนะครับและเขาก็พบกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าของเขาในตอนนี้นะครับแกเป็นใคร และจากภาพที่เราเห็นในตอนนี้นะครับก็คือยมทูตโครงกระดูกใส่ฮูดถือเคียวยักษ์กำลังจะฟาดเคียวใส่โซโลนะครับอะไรกันเนี่ยร่างกายมันขยับไม่ได้หยุดนะอย่านะโว้ย ต่อมาเนื้อเรื่องตัดมายังสถานที่ภายในโดมหอคอยสมองฝั่งขวากันบ้างนะครับที่ในตอนนี้แฟรงกี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่โซโลกำลังอยู่ด้วยนะครับแฟรงกี้ปราบศัตรูที่ขวางทางเขาระหว่างที่กำลังวิ่งไปหาโซโลนะครับหลีกโว้ยหลีกเจ้าโซโลไปอยู่แถวไหนกันฟ้า ต่อมานะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ภายในปราสาทชั้นที่1ห้องบนฝ้าเพดานนะครับโดยในตอนนี้นะครับเราเห็นว่าลูกน้องของไคโดในบริเวณดังกล่าวนะครับได้ถูกอีโซปราบลงไปหมดแล้วนะครับและเราก็จะได้ยินเสียงบ่นของพวกลูกกระจอกกลุ่มนี้ที่ยังพอมีสติอยู่บ้างนะครับบัดซบเจ้าหัวหน้าหน่วยของกลุ่มหนวดขาวดันผมมาช่วยไอ้หนูพวกนั้นซะได้ ต่อมานะครับอีโซเขาได้กระโดดลงมายังสถานที่ภายในปราสาทชั้นใต้ดินชั้นที่1นะครับและเราก็เห็นว่าที่ท้องของเขานะครับมีบาดแผลและเลือดไหลออกมาไม่น้อยเลยทีเดียวประมาทกำลังคนของพวกมันไปหน่อยถึงจะเป็นลูกกระจอกแต่ก็ไม่เสียชื่อกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะคิคุคิเนมอนถ้าพวกเจ้าหนีรอดไปได้ก็คงจะดีเมื่ออิโซพูดประโยคนี้จบเท่านั้นแหละครับทันใดนั้นอิโซเขาก็หันกลับไปเล็งปืนใส่ใครบางคนนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ของหน่วย CP0 2 คนนั่นเองนะครับที่ในตอนนี้พวกเขากำลังเดินเข้ามาอิโซนะครับเมื่ออิโซเขาเห็นอย่างนี้นะครับไซเฟอร์โพ ก่อนที่ผมนะครับจะอ่านบทพูดของบุคคลที่อยู่ในหน่วย CP0 ผมจะขอคั่นเล็กน้อยนะครับเพื่อแจ้งรายละเอียดเนื่องจากในตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของบุคคลทั้งสองนะครับออกมาเพราะงั้นในฉากนี้ CP0 ทั้งสองนะครับพวกเขามีความสูงที่ต่างกันอยู่ซึ่งคนที่ได้รับบทพูดในฉากนี้นะครับก็คือคนตัวเล็กเพราะงั้นผมขอเรียกเขาว่า CP0 ตัวเล็กแล้วกันนะครับ CP0 ตัวเล็กที่ได้ยินคำพูดของอิโซถูกต้องตามนั้นเราคืออีจิซีโร่ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าแกอยู่บนเกาะนี่แต่ถือซะว่าคราวนี้เราไม่ได้เจอกันก็แล้วกันนะอิโซ จริงอยู่ว่าด้วยจุดยืนของเรายังไงก็คงปล่อยให้อดีตกลุ่มหนวดขาวที่ก่อความผิดระดับประวัติศาสตร์ลอยนวลต่อไปไม่ได้แต่ตอนนี้พวกเรามีธุระกับกลุ่มหมวกฟางแค่กลุ่มเดียวไว้สักวันค่อยเจอกันใหม่เมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับหน่วย CP0 ทั้งสองก็กำลังเดินสวนทางของอีโซไปนะครับอีโซที่ดูเงียบไปสักพักหนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็ยกปืนขึ้นมานะครับเดี๋ยวช้าก่อน CP0 ต่อมานะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ภายในปราสาทชั้นใต้ดินคลังอาวุธในตอนนี้นะครับเราเห็นว่ายามาโตะเธอกำลังลงบันไดไปยังตรงจุดที่ลูกระเบิดวางอยู่นะครับขอให้ทันทีเถอะขอให้ทันทีเถอะทว่าเมื่อยามาโตะเธอมายังตรงจุดที่ลูกระเบิดวางอยู่นะครับเธอก็เห็นคาเซนโบปีศาจไฟก็มาถึงแล้วเช่นกันนะครับและมันกำลังจะสะบัดระเบิดอยู่ด้วยนะครับยามาโตะที่เห็นอย่างนี้เจอแล้วว่าไม่ได้นะไม่ได้รอหน่อยเถอะขอร้องละจากนั้นนะครับยามาโตะเธอก็ได้กลายร่างเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์นะครับและโจมตีไปที่ลูกระเบิดลูกยักษ์ด้วยท่าเขี้ยวเหมันไร้ขุนศึกเพื่อแช่แข็งลูกระเบิดลูกยักษ์เอาไว้ก่อนที่คาเซนโบจะไปถึงลูกระเบิดนะครับยามาโตะที่รู้สึกโล่งอกถ้าดินปืนมากมายขนาดนี้เกิดระเบิดขึ้นมาทุกอย่างก็จะจบสิ้นกันพอดีทว่าระหว่างที่ยามาโตะเธอกำลังพูดอยู่นั้นนะครับในตอนนี้คาเซนโบมันก็เริ่มจับระเบิดแล้วนะครับและละลายน้ำแข็งของยามาโตะ ยามาโตะที่เห็นอย่างนี้นะครับเธอก็รีบเข้าโจมตีใส่คาเซนโบทันทีเลยนะครับอย่าแตะดินปืนนั่นเชียวนะขมมีดมายา ยามาโตะเธอโจมตีใส่คาเซนโบด้วยกระบองเหล็กของเธอนะครับเพื่อหนีความสนใจและจู่ๆนะครับคาเซนโบก็งอกแขนออกมานะครับยามาโตะเมื่อเธอเห็นอย่างนี้เธอก็รู้สึกตกใจไม่น้อยเลยนะครับมือคาเซนโบก่อนที่จะเข้าโจมตีใส่ยามาโตะนะครับท่านโอโรจิพร้อมกับโจมตีใส่ยามาโตะด้วยไฟนะครับ ต่อมานะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ห้องแสดงดนตรีนะครับในตอนนี้เราเห็นว่าบิ๊กมัมโจมตีใส่คิดและก็ลอครั้งแล้วครั้งเล่าเลยนะครับแล้วเราก็เห็นด้วยว่าในตอนนี้ลูกน้องของคิดแล้วก็ลอนะครับพยายามตะโกนขอร้องบิ๊กมัมอยู่ด้วยนะครับในตอนนี้หยุดทีเถอะบิ๊กมัมหัวหน้าของพวกเราขยับตัวไม่ไหวแล้วนะถ้าโดนซ้ำเข้าไปอีกแล้วก็เดี๋ยวก็ถึงตายจริงๆหรอกพอแค่นี้เถอะขอร้องละบิ๊กมัมที่ได้ยินอย่างนี้นะครับเธอก็หยุดการโจมตีทันทีเธอยืนอยู่ต่อหน้าคิดและก็ลอที่นอนบาดเจ็บหนักอยู่ตรงพื้นนะครับ เฮ้อต้องให้ลูกน้องมาอ้อนวอนขอชีวิตกัปตันรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะพวกแกพร้อมกับหัวเราะออกมานะครับลูกน้องของทั้งสองกลุ่มนะครับก็ยังคงพยายามเรียกกัปตันของตัวเองอยู่นะครับในตอนนี้หัวหน้า จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมาเห็นภาพของคิดและลอที่อยู่ในสภาพพ่ายแพ้นะครับคิดตาเหลือกส่วนทางหน้าของบิ๊กมัมนะครับเธอดูเหนื่อยแต่ก็ไม่ได้มีบาดแผลสำคัญให้เห็นชัดเจนนะครับกลุ่มของคิดและลอพยายามจะเข้ามาช่วยกัปตันของตนนะครับทางด้านของกลุ่มคิดเทียนอย่างนี้หัวหน้าทำใจดีๆไว้นะยังมีลมหายใจหรือเปล่าส่วนทางหน้าของกลุ่มลอนะครับหน่วยแพทย์ไปช่วยกัปตันเร็วแต่ก่อนที่สมาชิกทั้งสองกลุ่มนะครับจะเข้าไปถึงตัวของกัปตันบิ๊กมัมที่เห็นอย่างนี้นะครับเธอได้โจมตีใส่พวกเขาเสียก่อนเจียวเจ้าน่ารำคาญเป็นบ้านี่มันกลางสนามรบนะเว้ยไอ้พวกขยะเทวาสถิตฟ้าคลองสวรรค์ จากภาพนะครับสมาชิกทั้งสองกลุ่มที่โดนท่าการโจมตีนี้ของบิ๊กมัมเข้าไปนะครับพวกเขาต่างพากันกระเด็นและกระจัดกระจายออกไปนะครับเมื่อจัดการตัวเกะกะได้แล้วนะครับบิ๊กมัมเธอมองไปที่ด้านบนเอาละยังไม่ได้ยินเสียงประกาศชัยชนะของไคโดเลยแฮะอย่าบอกนะว่ายังเล่นกับเจ้าเปียกหมวกฟางนั่นอยู่ทั้งที่มันก็มีแค่คนเดียวเนี่ยนะไคโดเฮล่าไปด่านฟ้าได้ข้ามามาฉันเองก็เหนื่อยจะแย่ละไปจัดการปิดฉากในคราวเดียวกันเลยแต่ทันใดนั้นนะครับลอเขาก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับโจมตีใส่บิ๊กมัมทันทีเลยนะครับด้วยท่าคลูมแอนเนทิเซียยาชารู้ผลกันสักทีเมื่อสิ้นเสียงประโยคนี้นะครับลอเขาได้ใช้ดาบของเขาที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแทงทะลุเข้าไปที่แขนขวาและใบหน้าของบิ๊กมัมทะลุปากออกไปทางแก้มซ้ายทุกคนที่เหตุการณ์นี้นะครับต่างพากันช็อกไม่ว่าจะเป็นลูกน้องของไคโดนะครับเหวอบิ๊กมัมตายแล้วหรือจะเป็นโฮมี่แท่งเหล็กของเธอนะครับมาม่าทางด้านของชอปเปอร์นะครับโทราโอดาบยักษ์นั่นมันอะไรนะลอที่ยังไม่ดึงดาบกลับมานะครับที่อัดไปรอบก่อนก็น่าจะได้ผลบ้างแน่ๆการแทงนี่ไม่ได้ทำให้เจ็บปวดแต่ว่า บิ๊กมัมที่ยังคงรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอย่านะไอ้นี่มันเมื่อสิ้นเสียงของบิ๊กมัมนะครับลอเขาได้ใช้ท่าช็อกวิลเล การโจมตีของลอในครั้งนี้นะครับมันได้สร้างคลื่นกระแทกที่รุนแรงมันได้ถูกซัดออกมาจากภายในร่างกายของบิ๊กมัมผลกระทบที่บิ๊กมัมได้รับในครั้งนี้นะครับเธอเลือดออกมาจากทางปากพร้อมกับล้มลงไปที่พื้นทันทีเลยนะครับพวกโฮมี่แท่งเหล็กของเธอที่เห็นอย่างนี้พวกเขารู้สึกโมโหลอเป็นอย่างมากเลยนะครับและในตอนนี้พวกเขากำลังเข้าโจมตีใส่ลอนะครับบังอาจทำกับหมามาเลยแต่จู่ๆนะครับก่อนที่พวกแท่งเหล็กพวกนี้จะเข้าถึงตัวของลอนะครับก็เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงพวกแท่งเหล็กพวกนี้ออกห่างจากตัวของลอไปเสียก่อนนะครับหืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนกำลังโดนดึงเหวอและจากภาพที่เราเห็นในตอนนี้นะครับคิดเขาได้ดึงโลหะที่อยู่ในบริเวณนั้นเข้ามาหาตัวเองนะครับไอ้พวกเศษเหล็กปากมากจงเชื่อฟังพลังแม่เหล็กของฉันซะ เมื่อบิ๊กมัมเธอได้ยินอย่างนี้นะครับเธอได้มองมาที่คิดทันทีแบบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับยังยืนไหวอีกเหรอคิดจากนั้นนะครับบิ๊กมัมเธอก็ลุกขึ้นมาท่าทางอยากจะได้หัวฉันน่าดูเลยนะไอ้พวกเด็กเวร คิดที่ได้ยินอย่างนี้ครับเขาก็หัวเราะออกมาไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเรากำลังสู้เพื่ออีกเป้าหมายหนึ่งเลยว่ะไคโดที่อยู่ข้างบนนั่นก็คงอ่วมเต็มที่แล้วเหมือนกันน้ำหยดลงหินทุกวันสักวันหินมันก็ต้องกร่อนไม่มีวัตถุใดในโลกนี้หรอกที่คงกระพันซะจนไม่มีทางบุบสลายเมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับคิดเขาก็ยิ้มออกมาพร้อมกับโจมตีใส่บิ๊กมัมด้วยท่าพังคอนาดิโอโคตรกระทิงอสูรแม่เหล็กคิดเขาได้สร้างกระทิงโลหะขนาดยักษ์และขี่มันพุ่งไปขวิดใส่บิ๊กมัมแบบเต็มๆเลยนะครับ ลูกน้องของไคโดที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเมื่อพวกเขาอย่างนี้พวกเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับวัวตัวเบ้อเร่อเลยใหญ่กว่าบิ๊กมัมที่ขยายร่างแล้วอีกคิดที่เห็นบิ๊กมัมนอนกองอยู่ตรงพื้นนะครับเฮ้ยรู้เลยนะใหญ่แก่ต่อให้ต้องตายและประโยคนี้นะครับทั้งคิดและก็ลอพูดออกมาแบบพร้อมๆกันนะครับเราก็ไม่มีวันปล่อยให้แกขึ้นไปบนดาดฟ้าหรอกจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้มีการเล่าเรื่องทิ้งท้ายพร้อมกับ spoil เกี่ยวกับหน้าปกในตอนถัดไปด้วยนะครับแม้ต้องเดิมพันด้วยชีวิตฉบับหน้าพบกับหน้าปกและหน้าเปิดสีและมังงะวันพีชตอนที่ 1038 ก็ได้ตัดจบลงในฉากนี้เลยนะครับ โอ้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1038 นะครับในตอนนี้เนื้อหาเยอะน่าดูเลยนะครับเหตุการณ์ที่เด่นๆเลยในตอนนี้แน่นอนก็คือศึกการต่อสู้ของชื่อตอนนี้เลยนะครับสัปดาห์หน้านะครับเรามาลุ้นกันต่อว่าบิ๊กมัมเธอจะจอดไปแล้วหรือเปล่านะครับหรือยังสามารถลุกขึ้นมาสู้กับคิดและลอได้อีกนะครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้านะครับแจ้งข่าวดีก่อนเลยมังงะวันพีชไม่งดนะครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างมากเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดๆนี้นะครับแล้วถ้าหากผมมีพูดหลุดหรือว่าพูดผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านเอาไว้มาณที่นี้ด้วยจริงๆเลยนะครับและผมก็ต้องขอรบกวนทุกๆท่านนะครับอีกเช่นเคยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับสิ่งนี้แหละครับจะทำให้ทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ